ต่อสายไฟนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา ทำการต่อสายไฟว่า ตรงไหนควรต่อตรงไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตาม ซึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูแผงในวงจรก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับเข้าบวกตัวนี้ แล้วตัวนี้ที่เข้าลบครับก็มาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ยังไงเพื่อนๆก็ดูตาม ดูตามในไลน์ที่ผม ทำไว้ในนี้เลยครับก็จะไม่งงฮะ ขั้นตอนต่อไปครับผม เมื่อเราใส่ชุดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นชุดของ สวิตช์ไฟหลักตรงนี้ละ ซึ่งที่มีเกี่ยวข้องเข้ามาคือจะต้องมี แบตเตอรี่และ นี่นะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเอาแบตเตอรี่วางไว้ก่อน วางไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยกแบตมาใส่ตรงนี้แล้วนะครับตอนนี้จะเป็นขั้วบวกแล้วตอนนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะฮะ สวิตช์สำคัญตรงนี้คือเป็นไฟหลักนะครับคือเป็นสวิตช์หลักที่ควบคุมจ่ายแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดแบตเตอรี่ เมื่อผมเปิดใช้งานครับ ไฟมาระบบและแต่ยังไม่ทำงานครับจนกว่าจะเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อตรงนี้ก่อนนะครับ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวดูใน เขาเรียกอะไรอ่าดูใน แผงวงจรก่อน นะครับ เดี๋ยวตัวบนนะฮะ ผมก็จะให้มา ที่ขั้วบวกครับซึ่งตัวนี้ผมจะมี ฟิวส์นะฮะอ่าวิ่งมาที่ขั้วบวกตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับ บวก อ่าเดี๋ยวเรามาต่อขั้ว ของจริงก่อนนะครับจะได้ไม่งง นี่นะฮะที่ผมบอกครับซึ่งขั้วบวกครับก็จะมีฟิวส์ ตัวนี้ผมต่อฟิวส์ไว้กันไว้ก่อนนะครับนิดนึง เดี๋ยวมาเริ่มต่อกันเลยครับ ก็ใส่ไปที่ตัวบนนะฮะ จิ้มขั้วบนก่อน เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็เอาฝั่งนี้ครับไปจิ้มที่ ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ นี่ฮะ อ๋อขออนุญาตครับผิดด้านครับเดี๋ยวผมสลับก่อน เพราะลืมไปว่าฉนวนฝั่งนี้ผมไม่ทำกันไว้ ปึ๊บแล้วก็ ฝั่งนี้ครับจิ้ม โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาง่ายๆก็คือฝั่งหนึ่งเข้าตัวบนครับอีกฝั่งหนึ่งก็มาที่ขั้วบวก ของแบตเตอรี่นะฮะ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวสวิตช์ที่สองในตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาที่ตัว แผงโซล่าอ่าแผง control charger นะครับ ซึ่งเป็นขั้วบวก เดี๋ยวมาดูในแผงวงจรก่อนนะครับ ปึ๊บ ก็คือ ตัวนี้นะครับ เข้าที่ control charger ที่เป็นรูปแบตเตอรี่ขั้วบวกครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวแผงวงจรจริง นี่ฮะขั้วบวกของรูปแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยนะครับคือที่ไม่ถนัดเพราะว่า คือผมทำคนเดียวแล้วอย่างผมตั้งกล้องไว้กล้องบางทีมันก็มุมมันก็บังฮะ เดี๋ยวผมขอขยับแป๊บนึงครับ โอเคได้แล้วครับ แล้วก็เพื่อนๆล็อกให้แน่นนะฮะ เอาละแน่นแล้วครับ เสร็จแล้วก็ ปลายสายครับก็ไปเข้าขั้วตัวที่สองครับ เดี๋ยวยังไงเราค่อยเก็บสายอีกทีนะครับ จะดูวุ่นวายอยู่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ อ่าได้แล้ว เหลือข้อขั้วนี้ครับ สุดท้ายตัวนี้ก็คือขั้วลบนะครับ เราจะนำขั้วลบตัวนี้ มาลงที่ขั้วลบรูปแบตเตอรี่ที่ control charger แล้วก็ ไปสายอีกฝั่งหนึ่งเราจะไปที่ตัวลบของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวผม คลายรูให้กว้างอีกหน่อย ซึ่งเราต่อไปสายแบบนี้นะครับ ก็คือ ฝั่งนี้เราจะเข้าที่ตัว control charger ขั้วลบของรูปแบตเตอรี่ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะไปที่สวิตช์ตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะไปที่ลบแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมต่อตรงนี้ก่อน โอเคแน่นนะครับ ต่อไปก็อย่างที่บอกครับปลายสาย ฝั่งหนึ่งครับก็เข้าที่สวิตช์ตัวล่างครับ ปึ๊บแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับเข้าที่ ขั้วลบของ แบตเตอรี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูที่ตัวแผงวงจรครับว่าถูกต้องไหม ตอนนี้เราจะเหลือขั้วลบขั้วนี้นะครับ เราก็นำขั้วลบขั้วนี้ ไปต่อเข้าที่ แผง รูป control charger นะครับ ที่เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ ในลักษณะนี้เห็นไหม ครับ แล้วก็จ้ำอีกฝั่งหนึ่งครับ วิ่งมาที่ ขั้ว ลบของแบตเตอรี่นะฮะนี่ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเขียนตัวเลขบอกอีกทีนะครับ เพื่อนๆจะได้ไล่ตามดูได้ จะได้ไม่งงครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็มาลองเปิดสวิตช์ดูครับ นี่ครับ เปิดสวิตช์ก่อน ไฟต้องติดนะครับ ชุดนี้จะต้องเป็นติด เพราะว่าผมไม่ได้เปิด ตอนนี้เป็นควบคุมหลักก่อน โอเคครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ มาดูครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมปิดดูก่อนอีกทีก่อน ครับ control charger ดับนะครับ เปิดอีกทีหนึ่ง ติดแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้น เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยววิธีการตั้ง control charger แล้วก็ ในการใช้งานผมจะบอกอีกทีนะครับ ว่าควรยังไง วันนี้เราประกอบสายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปจะลองเปิดใช้งานดูนะครับ ก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ นี่ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่องของคล้ายที่จุดบุหรี่ครับ ใส่ได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัว ยู เอส บี สองตัวนะครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับการ ต่อแผงวงจรแล้วก็ต่อสายไฟนะครับ คิดว่าไม่น่ายากนะครับ ก็ทำตามไปที step step ผมก็พยายามไปช้าๆนะครับ เดี๋ยวแผงวงจรนะครับ ผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ว่า เส้นไหนไปไหนครับสำหรับวันนี้ ก็ขอฝาก อี พี สองด้วยนะครับ สำหรับ อี พี หน้านะครับ จะเป็นวิธีการตั้ง control charger และวิธีใช้งานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้พี่แขกไปก่อนนะครับ